สถานการณ์การเมืองตอนนั้นเนี่ยมันแรงมากๆม็อบเผาบ้านเผาเมืองต้องตายพวกล้มเจ้าต้องตายพร้อมกับการมาของหนึ่งหนึ่งสองใช้กันหนักมากท้ายสุดเนี่ยพื้นที่แบบในมหาลัยเนี่ยมันก็มีพื้นที่ทางวิชาการที่ทำให้เรียนให้สอนได้
ก่อนเข้ามหาลัยเนี่ยเป็นสลิ่มกิมกลวงมากไม่รู้อะไรการเมืองเลยเชียร์ทหารเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วเรื่อยมาจนกระทั่งเข้าปีหนึ่งเข้าปีหนึ่งเนี้ยก็เพิ่งได้มานั่งคุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยมท มีอาจารย์เสื้อแดงคนหนึ่งวิจารณ์เจ้าหนักมากชื่อสมศักดิ์เจียมเหมือนเป็นโฟกลอประจำมทว่าแบบเฮ้ยมันเนื้อหาดุเดือดมากป้าแม่บ้านต้องคอยสอดส่องให้ต้องคอยเฝ้ายามให้อะไรทำนองเนี้ย
ช่วงนั้นที่ได้เข้า sec ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมเนี่ยก็เป็นช่วงปีห้าหกที่เพิ่งเข้ามทใหม่ๆเข้าเอกประวัติศาสตร์คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่อาจารย์สมศักดิ์เจียมค่อนข้างบูมในแบบเด็กนักเรียนเอกประวัติศาสตร์หรือแบบเด็กที่เข้ามาใหม่ก็อยากจะรู้ว่าเอ้ยมันเหมือนมันมีคนดังอยู่ในมหาลัยอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยงั้นขอโดด ที ยู ร้อยไปสองคาบก็คือต้องโดดเรียนเนี่ยแหละเพื่อไปเข้านั่ง sit in sec อาจารย์สมศักดิ์เจียม
เรารู้จักสมศักดิ์เจียมจากคลิปที่มัน random ขึ้นมาใน YouTube เว้ยเพื่อนก็บอกเฮ้ยโหคนนี้ ไม่รู้จักได้ไงวะบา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 อะไรเงี้ย
ได้ยินชื่อสมศักดิ์มาสักพักอาจารย์สมศักดิ์มาสักพักแล้วจากบอร์ดฟ้าเดียวกันไปตามตามอ่านงานเก่าๆดูก็แบบเฮ้ยอาจารย์คนเนี้ยพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีการพูดถึงในสังคมมากเท่าไหร่ก็เลยเฮ้ยอยากจะลงเรียนแล้วก็คิดว่าการไปลงเรียนกับอาจารย์ก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกที่สุดวิชาหนึ่งในชีวิตมหาลัย
เข้าไปนั่งเรียนวิชาประวัติศาสตร์ไทยของสมศักดิ์เจียมในคาบที่จำลองภาพเหตุการณ์ในห้องปิดตายแห่งหนึ่งก็คือเพื่อนเราก็ที่โรงเรียนก็บอกมาว่าเอ้ยคาบนี้แกจะแสดงแล้วนะเราก็เลยอ่ะโดดเรียนแล้วลากเพื่อนอีกสองสามคนไปดู
แกเนี่ยสอนอยู่หลักๆสองวิชาหนึ่งก็คือแกสอนแบบประวัติศาสตร์รัสเซียใช่ไหม กับสองก็คือสอนแบบประวัติศาสตร์การเมืองไทยใช่ไหมซึ่งมันก็แซวกันแหละนะในหมู่นักศึกษาแซวกันว่าถ้าเรียนรัสเซียเราก็จะเจอแต่การเมืองไทยแต่ว่าแบบถ้าเกิดว่าเรียนการเมืองไทยเราก็จะเจอแต่สองสี่แปดเก้าใครยิงกันยิงยังไงวนอยู่แค่นี้เออใช่แหละซึ่งก็เป็นโจ๊กไงแต่ว่าก็ค่อนข้างจริงนะ
ตอนอยู่ปีสามเราก็ลงวิชาประวัติศาสตร์รัสเซียกับสมศักดิ์เจียมแกก็พูดด้วยสภาพที่เหมือนแกรู้ตัวแล้วอะว่าแกมีสถานะเป็นตำนานหรือเป็นมิสอะไรสักอย่างในหมู่นักเรียนแล้วแกก็รู้ด้วยว่านักศึกษาชอบมาซิทอินหรือมาเรียนกับแกเพราะอยากรู้เรื่องเหตุการณ์ในห้องปิดตายอันนั้นแกก็เลยเล่าและวาดแผนผังเหตุการณ์ในห้องปิดตายให้ฟังในประวัติศาสตร์รัสเซียคาบแรกเหมือนแกรู้ตัวว่าแกเป็นร็อกสตาร์อะไรสักอย่างมั้งแกก็เลยจะต้องแบบว่าเล่น ซิงเกิลที่ดังที่สุดของแกให้ฟัง
ก็คืออาจารย์ขออาสาสมัครใช่ไหมอาจารย์ก็เอาปืนของเล่นมาให้นักศึกษาที่จำลองใช่ไหมทำอธิบายให้เห็นว่าเอ้ยจากหลักฐานเนี่ยมันมีข้อสมมติฐานอะไรบ้างใช่ไหมถ้าเกิดจับปืนแบบนี้พระศพจะเป็นแบบไหนถ้าเกิดว่าเป็นแบบคำให้การแบบนี้สภาพแวดล้อมมันจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยก็เป็นการเรียนที่เปิดหูเปิดตาพอสมควรในฐานะที่ว่าเราเรียนมากับระบบการศึกษาไทยมานานเนี่ย
ความสงสัยใคร่รู้ของเราก็คือว่าเราอยากรู้ว่าอาจารย์ที่แม่งโดนคนทั่วประเทศสมัยนั้นเนี่ยด่ากันชิบหายวายป่วง แม่งเป็นคนยังไงวะภาพมันค่อนข้าง contrast โดยสิ้นเชิงแกพูดถึงสถาบันทุกอย่างที่เกี่ยวกับสถาบันในทางค่อนข้างจะวิชาการและใช้เหตุผลในทุกๆ argument ของแกรวมถึงนักศึกษาที่เถียงกลับมาแกก็จะพูดด้วยเหตุผลทั้งหมด
คือถ้าแกจะพูดถึงข่าวลือที่ค่อนข้าง popular แกแกก็จะพูดถึงด้วยโทนแบบ matter of fact มากๆนึกภาพนึกหน้าเสียงแกด้วย
แล้วพอหลังจากจบปุ๊บก็คือทุกคนก็คือแบบ อย่างน้อยยี่สิบคนน่ะต้องไปยืนอออยู่หน้าโต๊ะของอาจารย์น่ะรอถามเรื่องข้อความเรื่องอะไรก็ตามบางคนก็อาจจะเคยอ่านหนังสือมาก็อาจจะมาถาม
แกแม่งเป็นครูบาอาจารย์ที่ค่อนข้างที่จะชิลใช่ไหมนึกดูนะใส่เกงขาสั้น สวมรองเท้าแตะเสื้อยืดบ้างโปโลบ้างใช่ไหมแล้วแล้วเราก็จะเห็นแกเลยนะเดินอยู่ตรงแถวตึก เอส สี่ ใช่ไหมพอเจอปุ๊บเชียร์เชียร์เชียร์สัตว์บาโฟมาบาโฟมาแต่สิ่งหนึ่งที่เรา respect แกคือการสอนการแลกเปลี่ยนการให้ความรู้การให้เหตุผลประมาณนี้เราว่าดีกว่าครูบาอาจารย์ที่คือแบบยึดติดกับเครื่องแบบแล้วก็สอนบ้าๆบอๆอีก
คุณจะใส่อะไรมาเรียนก็ได้แบบการให้เกียรติครูที่แท้จริงคือแบบมีแบบความร่วมมือกับการสอนถามอะไรก็ตอบ สงสัยอะไรก็ถามอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบว่าคุณแต่งตัวดีๆมาใส่ชุดนักศึกษาแต่แบบ มึงเข้ามาแล้วไม่ได้เหี้ยอะไรจากจากการเข้ามานั่งเรียนเลยผมว่ามันไร้ประโยชน์อะไรเงี้ย
คนที่มาเรียนเนี่ยหลากหลายมีตั้งแต่นักนักศึกษาสายวิทย์สายสังคมนะก็มาลงมาเรียนจำนวนมากแล้วเราก็ได้มีโอกาสได้รู้จักเพื่อนจากสายวิทย์ก็ยังรู้จักกันถึงปัจจุบันก็มีใช่ไหมไม่ได้มีคนที่มีความคิดแบบเดียวที่มาเรียนด้วยก็มีหลายความคิดถึงขนาดเคยมีครั้งหนึ่งที่มีข้อถกเถียงว่าแบบมีนักศึกษาคนหนึ่งมาถกเถียงกับอาจารย์แบบเป็นจริงเป็นจังเถียงกันหลายนาทีอะไรเงี้ยซึ่งก็ถกเถียงกันอยู่พักก็สู้ด้วยจำนวนด้วยหลักฐานไม่ได้อะก็กลายเป็นว่าไปชี้หน้าด่าว่าอาจารย์ล้มเจ้าอะไรเงี้ย
สิ่งที่มันดึงดูดมากคือเวลาที่สมศักดิ์พูดหรือว่าเขียนอะไรออกมามันเป็นสิ่งที่คนมันเข้าใจง่ายเว้ยมันไม่ได้เป็นวิชาการจนคนมันแบบ เหี้ยอะไรวะอะไรแบบเนี้ย
ก็แบบต้องยอมรับว่าไอ้เด็กที่เข้าเรียนปีห้าสี่เนี่ยเด็กมันก็ไม่ได้โง่ว่ะใช่ไหมฮะแล้วก็เริ่มดูข่าวสารบ้านเมืองใช่ไหมเด็กที่โตมายุคนั้นเนี่ยมันแบบได้รับข่าวสารเยอะมากได้ได้อ่านหนังสือเยอะมาก
สำหรับเรามันคือ sacrifice มันคือการแบบอุทิศตัวนะ เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าประเด็นพวกนี้มันแหลมคมเสียจนกระทั่งมันมันอันตรายแก่ผู้พูดด้วย แล้วมันก็สะท้อนกลับมาในสิ่งที่แบบอาจารย์แกก็โดนบุกไปยิงที่บ้านใช่ไหมล่ะ
เขาโดนบุกไปยิงหน้าบ้านเลยเว้ย
อืม
ตอนนั้นนะกูคิดว่าแบบไอ้เหี้ยพรุ่งนี้มึงเปิดคลาสมาแม่งต้องแบบกลัวต้องแบบอกสั่นขวัญแขวนไอ้เหี้ยแม่งคือเดินเข้ามาแบบชิวๆเลยแล้วก็บอกเออนี่บ้านผมโดนยิง <laughs> มันเป็นช่วงที่กปปสแม่งใกล้จะชนะละคือคือสมเจแม่งบอกว่า เอ่อถ้าเกิดการรัฐประหารหรือว่ากปปสชนะเนี่ยผมก็คงจะอยู่ในประเทศไทยไม่ได้ แล้วพวกคุณก็จะเป็นแบบลูกศิษย์ ลูกศิษย์คลาสสุดท้ายของผม
เนี่ยมันคือราคาที่ต้องจ่ายของคนที่พูดเรื่องนี้เรื่องสถาบันกษัตริย์ที่ตอนนั้นมันมันไม่ได้ถูกเปิดพื้นที่ให้พูดรัฐประหารปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็ต้องลี้ภัยทางการเมืองออกนอกประเทศไม่ใช่แค่อาจารย์คนเดียวมีคนจำนวนมาก นักกิจกรรมหรือนักวิชาการหรือนักการเมืองจำนวนมากที่ต้องลี้ภัยจากการรัฐประหารแล้วก็ไม่สามารถกลับมาได้จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เยอะจากเหตุการณ์รัฐประหารครั้งนั้นในท้ายที่สุดเนี่ยสังคมเราอ่ะไม่มีวุฒิภาวะมากเพียงพอที่จะเผชิญกับความจริงเราต้องยอมรับว่าตอนนั้นเป็นช่วงปลายรัชสมัยพอสมควรแล้วนะครับสุขภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ไม่ได้แข็งแรงแต่เราก็หลีกเลี่ยงการพูดกันอย่างตรงไปตรงมากลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราไม่ยอมรับในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกลายเป็นเราก็ไม่พูดกันอ่ะแล้วพอคนที่กล้าพูดหรือคนที่กล้าตั้งคำถามพูดก็เลยกลายเป็นว่ากลับรับไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่า ไปแช่งว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าคุณพูดแบบนี้เกี่ยวกับพ่อแม่คุณจะเป็นยังไง
แต่ก็น่าเสียดายเพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่าแกก็อายุเยอะแล้วเนี่ย <laughs> แกก็อาจจะไม่ได้กลับมาเยือนประเทศไทยอีกเลยก็ได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า
คุยกับอาจารย์ว่าเอออาจารย์ครับมันอีกกี่ปีครับที่แบบว่าคนอื่นจะตื่นในเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยจะกลับมาสนใจการเมืองจะกลับมามองว่าปัญหาของประเทศมันคืออะไรอาจารย์พูดว่าตามประวัติศาสตร์นะผมให้อย่างน้อยยี่สิบปีพอถึงตอนนี้แค่แปดปีรู้สึกว่าเขาเป็นคนจุดไฟประกายสำคัญมากๆคนหนึ่งถ้าเขาออกมาพูดว่าเขาอยากพักแล้วเขาพอคนฝ่ายเดียวกันโจมตีว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้มั่วซั่วขึ้นเยอะรู้สึกว่าเขาคงสบายใจนะทุกวันนี้คือต่อให้เขาไม่พูดเลยก็มีคนที่มาพูดแทนเขาได้อีกเป็นพันเป็นหมื่นคนนี่แม่งคือความสักเซสสูงสุดของสิ่งที่สมศักดิ์ต่อสู้มาสู่จุดนี้ในเวลาเพียงแปดปี
หลังเหตุการณ์ปีห้าสามอะทุกอย่างมันลงใต้ดินเนาะในการพูดถึงเจ้าพูดถึงแบบสถาบันกษัตริย์อะไรพวกเนี้ยแล้วมันก็ค่อยๆถูกพาขึ้นมาจนแบบมันดันเพดานมาสูงมากอะ
แกมีส่วนในการเชฟหน้าตาบทสนทนาและถกเถียงเรื่องเกี่ยวกับการเมืองบนโซเชียล media ในไทยมากๆ
หลังจากเกิดการรัฐประหารใช่ไหมอาจารย์หายไปหนึ่งปีเลยคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาจารย์แม่งหนีไปที่ไหนจนแบบตอนนั้นอะเราเข้าไปทำล้อการเมืองเนาะก็มีเพื่อนๆเข้าไปทำล้อการเมืองหลายคนเลยปีนั้นอะมันมีการ hijack ไอตัวขบวนล้อการเมืองทำให้มัน progressive ยิ่งขึ้นแล้วแบบล้อการเมืองปีนั้นอะมันไฮมากลงข่าวหน้าหนึ่งทุกสำนักวิจารณ์เรื่อง คณะรัฐประหารตรงๆวิจารณ์การเมืองตรงๆเลยแบบไม่มีกั๊กแล้วจำได้ในวันนั้นน่ะสมศักดิ์เจียมแม่งกลับมา on เฟซแล้วก็โพสต์ว่าผมไม่ได้เห็นสปิริตอะไรแบบนี้มานานแล้ว แล้วผมก็จำได้ว่านักศึกษาที่อยู่ในขบวนล้อการเมืองตรงนั้นนะที่เข้าไปทำอ่ะ แม่งเป็นลูกศิษย์ในคลาสผมเองเขารู้สึกดีใจจริงๆที่ลูกศิษย์ที่เขาสอนเนี่ยกล้าพูดเรื่องการเมืองตรงๆกล้าออกมาแบบ ท้าทายอำนาจรัฐประหารตรงๆอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเขาคิดถึงลูกศิษย์เขามากตอนนั้นน่ะตื่นขึ้นมาเลยเลยตัดเนี่ยแบบรีบวิ่งไปปลุกเพื่อนเลยบอกเฮ้ยเชื่ออาจารย์พูดถึงพวกเราแบบ คิดถึงอาจารย์ว่ะแล้วแบบพออ่านตอนนั้นจำได้เลยแบบเหมือนน้ำตาจะไหลอ่ะ
สิ่งที่กูชอบแล้วอาจารย์สมศักดิ์เจียมใส่มาในตัวกูก็คือถ้อยคำที่เขาสอนในคลาสนั้นครั้งแรกที่กูเข้าไปมันคือคำพูดที่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้คำคำนี้มันคือแก่นแท้ของการสอนวิชาประวัติศาสตร์เรามาจากคนที่ผ่านระบบการศึกษาที่บอกว่าทุกอย่างคือความเป็นจริงในสิ่งที่ครูสอนทุกอย่างมีจริงหมดอดีตเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งในเป็นพันๆวันตั้งแต่มึงเกิดมาเลยอ่ะเจอคนที่มึงเชื่อว่าไอ้คนคนนี้แม่งคือคนที่สอนให้นักเรียนของเขาเนี่ยเกลียดสถาบันแต่เขามาพูดกับมึงว่ามึงไม่ต้องเชื่อเขาก็ได้แล้วก็พูดต่อด้วยว่าทุกอย่างที่เขาพูดมาอิงจากหลักฐานอะไรบ้างเหมือนมีแสงทะลุออกมาจากความมืดแล้วแบบแค่คำคำหนึ่งที่พูดมันเจาะใจเราได้แบบสุดๆแล้วมันแบบมันฝังใจเรามาถึงทุกวันเนี้ย
ด้วยสิ่งที่สมศักดิ์ยืนยันแล้วก็ด้วยแบบสถานการณ์การเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปรวมถึงการเปลี่ยนผ่านของสมัยใช่ไหม มันก็แบบพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าจะช้าจะเร็วเรื่องนี้ต้องพูดและตอนนี้มันก็ได้พูดแล้วนับจากนี้ไปหลายคนคาดหวังว่าจะให้แกมาพูดอีกให้เป็นธงชัยพ่อทหารไอ้เหี้ยแกก็แก่ป่าวะแล้วแบบสุขภาพก็ไม่ดีใช่ไหมแถมแกก็มีโรคประจำตัวอีกอย่าไปกดดันอย่าไปคาดคั้นให้แบบยาสมศักดิ์ออกมาใช้แรงหรือเปลืองตัวมากเลยเราควรเรียกร้องกับสังคมเราควรเรียกร้องกับผู้มีอำนาจเราควรเรียกร้องกับทุกภาคส่วนว่าคุณต้องเอาสิ่งที่สมศักดิ์เคยพูดเนี่ยนะมาศึกษามาพูดคุยกันอย่างจริงจังทุกภาคส่วนแล้วหาทางออกไว้ด้วยกันคือมันแบบไม่ใช่หน้าที่ของเพียงแค่คนใดคนเดียวเท่านั้นถ้าเกิดจริงใจที่จะทำไอ้ตัวปัญหาเนี้ยมันสามารถแก้ไขและหาทางออกได้